มาจ้ะ มาพี่น้องจ้ะ มื้อนี้กินตำซั่วตีนไก่ค่ะ แต่ว่าเป็นตีนไก่แกะกระดูกออกเด้อค่ะ มันจั่งค่อยหย่ำง่าย อวบๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ตำใส่บักกอกนะคะพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ ผักเครื่องเคียงเฮามื้อนี้ก็มีผักชีลาวค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ถั่วพูสามปีนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆ ป้าๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ มาเด้อจ้ะเด้อ เอ้า จวดนำกันค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บนำกัน เผ็ดเปรี้ยวหวานนัวจ้ะ ลวกมาหน่อยๆ เพราะมันเซ็ตตัวแล้วมึงเนี่ย หลายแฮง นุ่ม นุ่มดีดน้ำ เส้นกลางนี่ลวก 5 ถึง 7 นาที 8 นาทีค่ะพี่น้อง ตักขึ้นแล้วล้างผ่านน้ำ ส่วนนั่นตีนไก่นั่นที่เอากระดูกออกมันบ่มีสูตรดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าหล้าบ่ได้เฮ็ดตามสูตรที่เขาพากันเฮ็ดน่ะ หล้าเฮ็ดแบบที่หล้าเฮ็ดง่ายๆ แล้วก็ได้กินได้รวดเร็ว แล้วก็ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ อวบสวยงามคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ไม่เละ นึ่งตีนไก่ให้มันเปื่อยพี่น้อง แล้วก็แช่น้ำเย็นธรรมดาเฮาเนี่ย แล้วก็มีดกรีด มีดกรีดตามตีนไก่ค่ะพี่น้องค่ะ ใช้มือแกะกระดูกออกส่ำนั้นค่ะพี่น้อง แล้วก็แช่ด้วยน้ำเย็น ตีนไก่มันค่อยบ่เละ มันก็เด้งฟูขึ้นจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ ไม่มีสูตรอะไรหรอก บ่คือผู้อื่น ผู้อื่นเขาจะมีสูตรใส่หยังก่อนเนาะ หยังบุ จำบ่ได้ ส่วนตัวเราว่ามันยุ่งยาก ขี้คร้านสั่ง สั่งอันตัวมาเฮ็ดให้มันแกะง่ายมันฟูพี่น้อง แกะแบบนี้ก็ใหญ่ก็ฟูเหมือนกันค่ะ แล้วก็งาม ก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่ง เพราะว่ามันก็ธรรมดาค่ะ แป๊บเดียว ตำตีนไก่แซ่บๆ ยาย ข้าวปุ้นนุ่มดี เด้งแฮง เห็นไหม เนี่ยค่ะ มันบ่มีสูตร ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากให้เฮ็ดให้เบิ่งแบบโดยที่บ่มีสูตรที่หล้าเฮ็ดน่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง คอมเมนต์มาเด้อ แซ่บแฮง เอาเบิ่งตีนนี่ เบิ่งพี่น้อง แซ่บ ตีนไก่เวลาทำอะ มาแกะกระดูกออกมันสิแซ่บกว่า มันเด้ง มันหนึบ มันมัน มันหอม แซ่บกว่าแบบเล็บมือนางที่เฮาซื้อสำเร็จมาจ้ะ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าหลายเด้นี่ แต่ว่าหิวข้าวเติบ สวยไหม แซ่บ นั่งกินจนอิ่มอีหลีเนาะ นัว หอม แซ่บ ตำแบบนัวๆ เผ็ด เผ็ด เปรี้ยวหวานนะคะ หล่ามักกินถ้าตำเล็บมือนาง ตำตีนไก่ หล่าสิมักตำรสเผ็ดเปรี้ยวหวาน เอ้า พี่น้อง จัดนำกันแซ่บๆ นัวๆ เด้อค่ะ พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า กินเป็นขนมจีนแห้งแป้งสด ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารฟอกขาวนะพี่น้องค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าอิหล่าพากินด้วยค่ะพี่น้องค่ะ มีโปรโมชั่นอยู่นะจ๊ะ